ตะเพียนเรียกทรัพย์ คนจีนคนจีนเขาบอกว่า ถ้าได้
มีครับ มีผู้ใดสนใจเราบีครับเราบี
ท่านนายกยังไม่ได้เลย ก่อน ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ยใครเอ่ย ไม่ได้นะ เราเริ่มที่น้ำยังเป็นถาดสุดท้าย ค่ะถาดนี้สามอย่างนะคะจะเป็นถาดสุดท้าย
ขอบพระคุณค่ะท่านรองไพโรจน์สุวรรณจินดานะคะ
เราต้องไปเกียรติและผู้โชคดีในรอบนี้นะครับ บอกชื่อด้วยนะครับบอกชื่อ
ขอบพระคุณค่ะ
เขียนด้วยนะเขียนเขียนได้ไหมเขียนได้
พันหนึ่งร้อย ข้างนี้
พี่น้องครับ เดือนหน้ายังมีงานสำคัญไปแต่ไฟนี้มีความหมายไฟนี้เป็นมงคลครับ
นี่คือบางบางกองไฟไหมเนี่ย
พี่น้อง ผู้นำของเรานะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลา กำลังยืนอยู่หน้าพิธีกองไฟ อีกสักครู่นะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือ เราลุยก่อนความมั่งมีสีสุขและสิ่งและจะลุยไฟแล้วก็เชิญนะครับ โดยพิธีก่อไฟและลุยไฟ โบราณบรรพบุรุษของเราชาวจีนนับร้อยนับพันครั้งแรกที่ท่าแพขนาดยนต์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สี่สิบเอ็ด ปีในการจัดงานวัดชื่อว่าการจัดงานเจ้าแห่งเมืองสอง
แต่ตัว แรกนะพ่อพ่อเขาลดน้ำมันไหมหมดเลยนะ เออ
งานยิ่งใหญ่งานวัดพระสวนเจ้าพ่อหลักเมืองหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองเดือนหน้าขอเชิญทุกท่านไปร่วมงานสิริมงคลแห่งเทพเจ้าสองทะเลนะครับ รอสักครู่นะครับ เริ่มงามยามดีครับหางดีของไฟเทพเจ้าแห่งเมืองสองทะเล เทพเจ้าทวด คือเกี้ยวของเทพเจ้า พิธีกรรมของโบราณชาวจีน เวลาจัดงาน พี่น้องครับ จับตาดูพิธีบนกองไฟนะครับ องค์ไหนจะลุยไฟก่อน ใกล้แล้วนะครับใกล้พิธีการลุยไฟทุกขณะแล้ว พิธีไฟ ครับกรุณาห่างสักนิดนึงนะครับให้มีช่องทางที่เจ้าจะลุยไฟ น้องๆที่นั่งตรงนี้นะ ลูกๆทั้งหลาย ขยับไปนิดนึงแต่ถ้ามีการลุยไฟก็จะเดินรอบข้างนะโดยเลี้ยวพระด้วยห่างตรงนิดนึงนะ ม้าทรงแห่งทวดเขาแดง ห่างๆห่างๆสักนิดนึง นะครับ เขาวิ่งฝ่าไฟแล้วอย่าไปกระทบกระทั่งท่านนิดนึงนะครับ ดังนั้นเพื่อความสบายใจ ก็เราก็ถอยขยับออกข้างหลังสักนิดนึงให้มันพื้นที่มีวงกว้างนะครับ ผู้ที่จะลุยไฟเดินมาด้านนี้เทศบาลนครสงขลาท่านสมศักดิ์ตันติเสรณีและรองนายกทุกคนและคณะ จะเริ่มพิธีลุยไฟ เตรียมกล้องไว้ดีนะครับ
เดี๋ยวดึงแสง
นะครับ
หรือว่ามืดไม่เห็นเลย
เอาท่านนายกลุยแล้วครับ รองนายกลุยแล้ว ตามที่ปรึกษา และสานุศิษย์ทุกคน ลุยตามไปเลย กองไฟมงคลนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์กับตัวเองนำสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองนะครับ ท่านพี่น้องอยากจะลุยไฟไปแล้วครับเดินก็ได้นะครับตั้งสติดีมุ่งหน้าสู่กองไฟมหามงคลนะครับ เดี๋ยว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 บอกว่าเจ้าบอกว่ายัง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 มีอีกนิดนึงที่มันว่าจะเกะกะนิดนึงเราให้พร้อมนะครับกล้องตั้งรับให้ดีภาพนี้เป็นภาพประทับใจนะครับที่เจ้าเมืองของเราหามเกี้ยวกะลุยไฟนะครับ กล้องจับให้ดีนะครับ
พี่พี่อย่าบังครับอย่าบังครับ
หนึ่ง สอง สามลุย ข้างรั้ว สิ่งรั้วน่ะเอาไหมท่านจะต้องมีสติท่านจะเป็นคนกล้าหาญเราลุยเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าอยากจะลุยเชิญนะครับไม่ต้องยิ้มหรอกครับลุยได้นะครับ ใช้ความกล้าสักนิดหนึ่งใช้สติสักนิดหนึ่งว่า ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ถ้าท่านเอาพระมาจาก ศาลเจ้า ต้องนำกลับไปไว้ที่เดิมนะไม่ใช่ลุยเสร็จเอาพระกลับไปบ้านไม่ใช่นะต้องกลับไปไว้ที่ศาลเจ้าที่เอามานะครับ ขณะนี้กำลังชมพิธีลุยไฟ โดยสานุศิษย์ของทวดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ ทวดเขาแดงก็จะเริ่ม นะครับลุยไฟด้วยนั่งประทับเกี้ยวพระ เทพเจ้าแห่งเมืองสองทะเล องค์ที่หนึ่ง ดูดีนะครับทวดเขาแดงเอ่งกวงซักโกสวยในที่ประทับเกี้ยวพระก็จะลุยไฟแล้วนะครับเริ่ม พุ่งไปข้างหน้าด้วยพิธีกองไฟศักดิ์สิทธิ์ ครับให้คนข้างหลังได้ชมบ้างนะครับ ผู้ที่ลุยไฟอยากจะถ่ายรูปขอให้ถ่ายรูปก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์นะครับเรามาเกี้ยวก็บอกแล้วผ่านไปแล้วนะครับ การลุยไฟครั้งนี้ในงานสมโภชทวดหัวแดง